ฉลองชัยสองนัดติด ทีมดังแดนโสมส่งผ่าน พรพรรณทำสิ่งนี้ผ่านอินสตาแกรม เรียกได้ว่าฟอร์มการเล่นของทีมกระเตื้องขึ้นต่อเนื่องพร้อมเป็นขวัญใจคนล่าสุดของแฟนวอลเลย์บอลทีม ไอ บี เค อันโทสไปเรียบร้อยสำหรับชมพู่ พรพรรณเกิดปราดมือเซตคนเก่งทีมชาติไทย ล่าสุดเมื่อวันที่ หนึ่ง พฤศจิกายนที่ผ่านมา ไอ บี เค อันโทสเปิดบ้านเอาชนะเปปเปอร์เซฟวิงแบงค์ไปได้ สามถึงหนึ่ง เซตด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ดต่อยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้าถึงสิบเก้า และ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบห้า คว้าชัยชนะเป็นนัดที่สองติดต่อกันขยับขึ้นมารั้งอันดับ ห้า ของตารางคะแนนโคโววีลีก สองพันยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ได้สำเร็จ โดยอินสตาแกรมของสโมสรอย่างอิบอันโตสก็ไม่พลาดทำคลิปน่ารักน่ารักตัดไฮไลท์การเซตที่หลากหลายสั้นๆของพรพรรณพร้อมตัวอักษรภาษาไทยแนบคำอ้อนจากเจ้าตัวที่ขอให้แฟนลูกยางชาวเกาหลีเข้ามาช่วยเชียร์ให้กำลังใจเยอะๆก่อนได้รับการกดหัวใจไปอย่างถล่มทลาย สำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของ ไอ บี เค อันโทสจะออกไปเยือนศึกหนักพบกับฮึงกุกพิงค์สไปเดอร์ทีมจ่าฝูงของตารางคะแนนที่นำทัพโดยคิมยอน คยองตำนานมือตบขวัญใจแดนกิมจิในวันที่ สี่ พฤศจิกายนนี้ตามเวลาประเทศไทย สิบสี่นาฬิกา